ทำดีไปเลือกเว้น ผู้ใด ใดเฮย แต่ผูกไมตรีไป รอบข้าง ทำคุณอุดหนุนใน การชอบทำนา ไรศัตรูปองมาลัง กลับสอง สรรเสริญ ยินคดีมีเรื่องน้อย ใหญ่ชะไหน ก็ดี ยังบ่ลงเห็นไป เด็ดด่วน ฟังตอบขอบคำไข คิดใคร ครวญนา ห่อนตัดสินหวนหวน เหตุด้วย เบาความ พาทีมีสติรั้ง รอคิด รอบคอบชอบแลผิด ก่อนพร้อง คำพูดพางลิขิต เขียนร่าง เรียงแห่ ฟังเพราะสนองต้อง โสตทั้ง ห่างภัย ได้กิจผิดพลาดแล้วไปละ ลืมเลย ย่อนทิฐิมานะ อ่อนน้อม ขอโทษเพื่อคารวะ วายบาท หมางแห่ ดีกว่าปด อ้อมค้อม คิดแก้ โดยโกง